ดูอีกนะคะหนูจะไปให้ลูก
ได้ยัง
ค่ะได้
ไปเราจะพาไปดูวัด
หมดแล้วที่ต้องมาได้แต่จะพอก็แม่
ที่ว่าแปลกเราขึ้นมาถึงละ วัด
มาให้สองนี่ดูแล้วนี่อยู่ในกระเป๋าหนูนี่ มีแต่ถูกกับยากไม่มีซอกไม่มีซอก
มาจากที่ไหนกันโยม อ่ะ มือมา
รับรับจากอาจารย์ดิ
จะถอดรองเท้า
มือมาเลย ไม่ต้องถอนเอา
ป้าไปถ่ายตรงตะต้อง
สมเด็จม้วนหลวงปู่คูณ ไหนจะพูด ที่มันอยากใส่ มา
โอ้ยยกมือไหวพ่อเลย
ใส่แหน่ถอดทำไม
เข้าไปดูข้างใน
ถอดทำไมใส่ใส่วะ
นี่ทางเข้าเห็นไหม มีเหรียญ เอาเหรียญมาทำ
เดินเข้าไปข้างล่างได้นะเดินไปมันจะเป็นบันไดวน
ครับอาจารย์ครับ
งานพุทธศิลป์ข้างในสวยเยอะ
ครับอาจารย์ พาพาชมสิ
นี้จะเอา เอาพระมาทำ ดูใกล้ๆดิสวย
ใครป๊าป๊าใคร
มาไหมมาบวชเนี่ยที่นี่ไหม ลูกหลานมาไหม
ยายไหวไหมไม่ไหวลงลิฟต์
มาไหม เจ้าจะลงก่อน มาไหมครับ
เป็นแบงก์เก่า
น้องบัว มาไหม หลวงพี่
ๆพระ องค์ สวย เอาเหรียญมาเรียง
อีกหลักของ สมัยก่อนแบกกันขึ้นพุทธรูปปูน งานก็เป็นว่ากันเหนื่อยแล้ววันนี้ว่ากันแบกปูนแบกได้เลย
จะมีด้วย
มา ไม่เรียกใคร ไม่เรียกใคร
จะมีห้องเล็กห้องน้อยนะคะ
บอกว่าเออของหนัก
แบบเสียงมันก้องไปหมดเลยเด้ไม่รู้เสียงไหนเป็นทางไหน
ไปหาไหนเวลา
ไม่รู้ว่าจะไม่ได้มองไม่ออก
ส่วนมากจะเอาเอาพระมา แปลก ไม่เคยเห็น อันนี้รูปอะไรอ่ะ ไม่รู้เป็นตัวยังทำไม่แต่เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า
หนูไม่ต้องกระซิบก็ได้พูดดังๆเขาไม่ได้ยินแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย มีกี่ชั้นไม่รู้งง
ฝั่งนี้ก็ติดเขาเลยนะครับ นี่ หมู่บ้านนี้ก็เป็นเขา วัดนี้เป็นวัดที่มีประติมากรรมสวยครับแปลกๆ อุดมไปด้วยสิ่งปลูกสร้างต่างๆ โดยเฉพาะกำแพงใช้พระ ซึ่งเป็นพระดินเผา นะครับ ประดับติดตามข้างฝากำแพง คาดว่า หลาย เป็นแสนองค์ครับ นะแล้วก็มีประติมากรรมเยอะๆเลย นี่ครับ ใช้เป็นพระทั้งนั้นเลยครับนี่
เอาพระ
นะครับถ้าเกิด เพื่อนๆที่ชม วิดีโอนี้อยู่อยากมาเที่ยวก็ได้นะครับอยู่ใกล้ๆกับ หลวงพ่อเขาใหญ่ครับ
พ่อทวดเขา
อ่าหลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ
มองเห็นกัน
ทั้งกำแพงทั้งเพดานนะครับ ติดด้วย พระนะครับพระดินเผา
ตรงเพดานนะทำเป็น
น่าจะหลายแสนองค์เลย นะครับ และคาดว่ากำลังก่อสร้างอีกนะครับตอนนี้ กำลังทำการก่อสร้างอยู่
น่าจะอีกนาน
ครับชื่อวัดอะไรเดี๋ยวจะบอกในใต้คลิปอีกทีแล้วกัน
วัด
ไปเดี๋ยวเราไปลงฝั่งนู้นดีกว่าทางนี้มีทางลงไหม
ไปลงทางนี้ได้
อ่าไปเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ